สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อยค่ะ วันนี้คุณยายไม่อยู่บ้านนะคะ คุณยายไปต่างจังหวัดหลายวันเลยค่ะ เพราะว่าต้องไปอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวนะคะ พี่เขย ไม่ค่อยสบายโดนรถชนค่ะ ป้าก็มาดูแลบ้านให้คุณยายนะคะ กวาดบ้านถูบ้านให้อาหารน้องหมา4ตัวนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ค่ะ สิ่งแรกที่คุณยายโทรมาก็คือว่าทำอะไรอยู่ น้องหมาเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมรดน้ำต้นไม้นะค่ะ นี่นะคะสิ่งที่คุณยายห่วงนะคะ ป้าก็รดให้ทุกวันค่ะ แต่วันนี้เนี่ยค่ะจะมาเก็บผักตำลึงค่ะ ซึ่งเขาขึ้น พันไปกับต้นไม้ต่างๆของคุณยายนะคะ ซึ่งทำให้เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ว่าเป็นต้นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวป้าว่างๆเดี๋ยวป้าก็จะจัดสวนให้ใหม่นะคะ แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเก็บผักตำลึงค่ะ ผักริมรั้วที่มีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยนะคะ เขาเกาะอยู่บนต้นหม่อนเนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆมากเลยนะคะ เยอะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นแพหมดเลยค่ะ บนต้นไม้นะคะ เยอะจริงๆค่ะ ทานกันแทบไม่ทันเลยแหละค่ะ ป้าเก็บอาทิตย์ละ2ครั้งกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากๆค่ะ ทานกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เข้าไปดูใกล้ๆค่ะ อันนี้ป้าจะปลูกเองนะคะ ป้าตัดจากริมรั้วนะคะ มาปลูกไว้เองค่ะ ในกระถางค่ะ ไม่ทันไรเลยค่ะ เขางอกงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากๆค่ะ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ เขาก็จะแตกดีมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าจะตัด ไปทำ ไปกินกับน้ำพริกนะคะ อ่อนมากๆเลย ตรงนี้เขามีลูกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกสีแดงสวยเชียว นะคะ ลูกของตำลึงก็กินได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวเก็บตำลึงก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดตำลึงกันค่ะ อันนี้ยอดยาวมากๆเลย ว้าว นี่ค่ะ อ่อนมากๆค่ะ เดี๋ยวป้าเก็บจนเสร็จค่ะ ค่ะ ตอนนี้ป้าก็ตัดมาแค่พอทานก่อนนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังมีพริกนะคะ เนี่ยค่ะ แดงมากเลยละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลวกตำลึงกินกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ป้าก็เก็บมาเยอะอยู่นะคะ ทราบไหมคะว่าตำลึงเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ตำลึงเนี่ยมีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ เรานำมาทำอาหารได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นแกงจืด แกงส้ม แกงเลียง หรือว่าทำไข่เจียว หรือแม้แต่ยำตำลึงกรอบนะคะ มากมายจริงๆค่ะ แล้วแต่เราจะทำนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีสารอาหารที่เป็นเบต้าแคโรทีน หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงมากๆจริงๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรค ป้องกันนะคะ อันนี้เหมาะที่ป้องกันมะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็โรคหัวใจเบาหวาน ไขมันนะคะ ยอดตำลึงเนี่ยมีประโยชน์จริงๆค่ะ แล้วก็ยังช่วยเป็นยาเย็นด้วยนะคะ ช่วยขับพิษถอนพิษไข้นะคะ ตาแดงตาแฉะต่างๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ใบของเขาค่ะ ก็ยังช่วย ในการที่จะเอาไปปั่นนะคะ กับน้ำผึ้งแล้วเอามาพอกหน้าให้ผิวหน้าของเราเต่งตึงได้ด้วยนะคะ ประโยชน์มากมายค่ะ แล้วก็เถาของเขานะคะ ก็เอาไป ปั่นกับ น้ำปูนใสนะคะ หรือว่าปูนแดงเนี่ยค่ะ ไปปั่นกับปูนแดง แล้วก็เอามาพอก ตามจุดอับต่างๆในร่างกายนะคะ ก็จะช่วยลดกลิ่นตัวได้ด้วยนะคะ ลูกของตำลึงก็มีประโยชน์ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปแกงก็ได้นะคะ ไปทานได้เลยค่ะ แต่เขาจะมีรสขมนิดๆ ก็จะมีขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ซึ่งไว้ป้ามีเยอะๆแล้วป้าจะทำให้ดูนะคะ นี่ตำลึงเป็นผักที่หาง่ายริมรั้วที่มีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ ป้านี่ทานทุกอาทิตย์เลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกเขาไว้นะคะ ค่ะ ลองไปหามาทานกันนะคะ เป็น พืชที่ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลวกรับประทานกับวันนี้ป้าจะทานกับน้ำพริกของป้าค่ะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าค่ะ เดี๋ยวป้าจะลวกตำลึงของป้าด้วยเตาไมโครเวฟนะคะ โดยที่เราล้างผักตำลึงนะคะ ให้สะอาดแล้วเราก็มาใส่จานหรือภาชนะ แล้วก็เอาไปเข้าเวฟค่ะ วิธีนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆดีค่ะ ป้าก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลวกในไมโครเวฟกันค่ะ หาฝาปิดสักนิดนึงนะคะ ใช้เวลาสัก 1 นาทีก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เขายังไม่สุกนะคะ ป้าต่อเวลาไปอีก1 นาทีค่ะ นี่ค่ะ ผักของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะ ร้อนมากเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราก็จะให้เขาเย็นก็เอาไป แช่น้ำเย็นนะคะ ให้เขาเย็นตัวค่ะ อันนี้ป้าจะไม่ได้แช่นะคะ เพราะว่าป้าจะทานเลยนะคะ ป้าก็จะทานกับน้ำพริกอกไก่สมุนไพรกรอบของป้านะคะ แล้วก็มีปลาร้าสับแบบสุกค่ะ แล้วก็แนมด้วยไข่ต้มสัก1ใบค่ะ นี่ค่ะไข่ต้มของป้านะคะ ก็ลองทำรับทานกันดูค่ะนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยที่ป้าอยากจะนำเสนอก็คือประโยชน์ของผักตำลึงนั่นเองนะคะ เป็นพืชผักที่หาทานได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับท่านที่เป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูงนะคะ ก็สามารถทานผักตำลึงได้เลยค่ะ หรือแบบเราที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะ ก็ทานก็จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีเบต้าแคโรทีนที่สูงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ